พี่ปงทำไงถึงกั้นหายใจได้นานนานขนาดเนี้ย
มันไม่ได้สำคัญตอนกั้นหายใจเว้ย มันสำคัญตอนที่เองหายใจต่างหาก เองผ่อนคลายมามากพอไหม
โจ้ยไปเจอที่ใต้ทะเล กล้องมันยังดูใหม่อยู่เลยอะเอ็งคิดว่ามันใช้ได้ปะ
ถ้ามันหลุดไปให้ใครเห็นเนี่ย มีปัญหาแน่นอน
กูรู้จักพวกมันดี ถ้ามึงเลี่ยงพวกมันได้อะก็พยายามเลี่ยง
จะต้องวิ่งหนีไปถึงเมื่อไหร่
ตรงอยากให้เองใช้ชีวิตอย่างอิสระ สนุกไปกับชีวิต ทำตัวเองให้เหมือนปลา แหวกว่ายอย่างอิสระไปตามกระแสน้ำ เอาตัวเองให้รอดได้ทุกสถานการณ์
ฉันเป็นลูกชาวเล ใครใครเรียกว่ามอแกน ดำน้ำจับปูจับปลา ฉันเก่งไม่แพ้รองใคร พายุคลื่นลม ฟ้าฝน กล้าทะเล กล้าทะเล กล้าทะเล
กล้าทะเล ทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.เริ่มวันอาทิตย์ที่ 29 กันยายนนี้ทางไทย PBS